สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็วันนี้เรามาลุยทองกันต่อนะครับ วันที่ สิบแปด เดือนสามนะครับผม เมื่อวานนะครับก็มีจังหวะเข้าของอาจารย์นะครับ หลังจากที่แท่งนี้ time frame สามสิบ นาทีนะครับ พักตัวนะครับผมอาจารย์ก็รอเข้าเบรกนะครับ แต่ผมยังไม่ยังไม่แน่ชัดนะครับ ว่าเงื่อนไขเขาคืออะไรนะครับ จังหวะเข้านะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าไป แล้วก็ถ้าผมซูมเข้าไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ คิดว่ามีจังหวะเข้าของพี่มินิก้าอยู่นะครับ ผมก็เลยไฮไลท์สีน้ำเงินทิ้งไว้ เพื่อกลับมาดูนะครับผม แล้วก็ถ้าดู time frame ใหญ่ จะเป็นบริเวณ เอ่อ นี่นะครับ แถวแถว trend line นะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือนะครับ มีไส้ time frame ระดับ สี่ ชั่วโมงนะครับ นั่นหมายความว่าโซนนี้มีแนวรับ มีแรงซื้ออยู่นะครับผม ก็ยังรับอยู่นะครับ ส่วนเมื่อวานผมก็ไม่ได้เทรดเพิ่มนะ ก็ อืม เข้าไปไม้เดียวนะครับผม จี เจ เมื่อวานก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็ไม่ได้เข้า ตอนนี้ เดี๋ยวเอาทองกันดีกว่า ทองนะครับ ตอนนี้ All Time High นะผม ก็ไม่รู้จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะครับ Time Frame Day จบสวยเนี่ยจบ bullish นะครับ แล้วก็วิ่งไปต่อเลย เนี่ยสี่ชั่วโมงพักตัวไปต่อ ก็อีกประมาณ สิบสอง นาทีนะครับ แท่ง สี่ ชั่วโมงจะจบแท่งนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงจบแท่ง ถ้าเขาสร้างแนวต้านบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้เรามีแนวแนวรับแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยเขาสร้างกรอบการเล่นแบบนี้ เหมือนเดิมครับ รอเขาเบรก ว่าจะเบรกขึ้นไปต่อหรือจะเบรกลงนะครับผม ใครที่เล่นเบรกลงก็อาจจะต้องดู trend line ด้วยนะครับว่ามีหรือเปล่า ไม่งั้นเราจะโดนเด้งขึ้นมากิน stop loss นะครับผม อืม แต่ถ้าแท่งสี่ชั่วโมงแท่งนี้จบ bullish นะครับ หนึ่งชั่วโมงจบแบบนี้นะครับ แล้วสามสิบนาทีจบพักตัวแบบนี้นะครับผม โอ้ จะพักให้ไหมเนี่ย ถ้าเขาพักตัวแบบนี้นะครับ ยังไม่เบรกไส้นี้นะ ผมคิดว่าสวยนะครับ อาจจะมีจังหวะเข้าให้เราเข้าเบรกตรงนี้เพื่อให้ลุ้นให้ขึ้นไปต่อนะครับ แต่ถ้าเขาไปเลยก็ปล่อยเขาไปนะครับ อันนี้คือแผนผมนะครับ ก็คือรอเขาสร้างกรอบ หรือรอแท่งนี้พักตัวนะครับ อีกสิบนาทีนะครับผม ส่วน จี เจ จะเห็นว่าผมตั้ง เอ่อ alert ไว้นะครับ ก็เพราะว่า อืม เขาคงไม่ลงมาหรอกมั้งแนวรับโซนเนี้ย ถ้าลงก็คือต้องแรงมากอะ ผมก็เลยรอรับบริเวณแนวแนวรับ เรียกว่าอะไร โลของ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็เป็นแนวรับ time frame หนึ่งชั่วโมงโซนนี้นะครับ ก็เลยตั้ง alert ไว้นะครับ เผื่อเขาลงมา ก็อาจจะมีจังหวะเข้าซื้อให้เขาวิ่งขึ้นไปต่อนะครับ อืม จี เจ ผมรอเล่นขึ้นแล้วกัน อ่า ยังไม่ไปนะผม ก็แผนของผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่มีอะไรมาก ขอดู สิบห้าทีนึง โอ้ พอได้อยู่ครับ พอได้ ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับผมครับ